พี่น้องพบช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะเออลดลงอีก
ลดลงอีก เพราะว่า มันสิจืนได้นี่แม่
เออ เออว่ะคือบ่ใส่ว่าสิเอาอั่น โอ๊ยว่าสิเอาบูตลงมาใส่ บูตลิกจิกกบเขียวนั่นแหม กบเขียวน่ารักน่ารัก
ไปเจออีเปิมเขียวไปก่อน
แม่นก็เจออีเปิ่มเขียวไปก่อน โอ้
แม่หนูไปใส่ละ
ไผล่ะ
แม่ที่เป็นเจ้าภาพ
โอ้แม่ที่เป็นเจ้าภาพ
อยู่เฮียนละมั้งต้องมือ
จริงเจ้าภาพซื้ออึ่งไม่ท่าอุ๋งอิงโลละสี่ร้อย
เออ
นี่ซาร่า
แปลว่ามีแต่อึ่งไข่แน่เลยไม่มีตัวเถิกเลยใช่ไหม
ก็เลยบอกเจ้าภาพไปว่า อุ๋งอิงบอกว่าเคยเมาอึ่งด้วยเพราะว่ากินเยอะ
ลาเคยบอกตอนไหนว่าลาเมาอึง
เอามือนั่น
เมา
เอาแต่เจ้าของบอก
เด้บอกกับใหญ่น่ะ
บอเมนเถอะ
บอกหนูกินหนูกินอึ่งแล้วหนูเมาไข่อึ่งพุ่น
ในในช่องที่ไหลตอนแต่งหน้าน่ะเด้มันบอก
โอ้ยแม่ บอก
อัน
อุ๊ย กระเป๋าแม่คือน่ารักติ๊กจิกแท้
กำลังอึ่งเป็นเหตุ
ได้อึ่งว่าติ
ดากไหม
นี่ มีหลักฐาน
ไส แม่เขาไปได้
มีหลักฐานบ่เล่นสิค่ะแม่บีเพิ่นมีลูกเลยเด้อค่ะ
มีรีวิวอื่นด้วย
ปักตะไคร้หน่อยเจ๊
เจ้าผู้น่ะสมควรน่ะ
เออพ่อบ่มีลูก
แม่นเจ้าน่ะสมควรปะ
บ่มีลูกจั่งใดมีมาแต่เกิดพู้นน่ะ
กรอบ
แต่พอบ่ค่อยอยากมาแล้วเนาะติดติเนาะ
โอ๊
เอา
ย
ติเนาะช่วงนี้เนาะอุ้ย
เออ
อุ้ยอุ้ย
ติดเณรโอ้ เออ นั่นน่ะ
บูลลี
บูลลี่อีกแล้ว
่บูลลี่
บุหรี่จี
ไม่ไม่ไม่พูดตรงๆเลยนะ ไม่ชินกับหน้าแองจี้
มันไปตากแดดมาพ่อ
หน้าเจ้ามันตกตกร่องผืนมันนวลๆงาม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไปเฮ็ดสีผมมาหน้ามันขาวเดะว่าหั้นมันไปอั่นเผาหญ้าอยู่อั่น
บอไม่
อั่นบ้านแล้วบัดทีนี้หน้ามันเปลี่ยนมันต้องไปสีเปลี่ยนสีผมนำ
ๆเจ้าวาดขอสักสองร้อยล้านหน่อย
ใส่แว่นเนาะ
มันนี่ให้ให้อันแว่นเล่นสีไม้เล่นสีดำทีนี้แมน
ใช่ไหมเออมันมันก็เลยดับไปหมดเลย
ใช่
แน่ๆๆ
ไม่แว่นแต่ก่อนมันเป็นสีบลูไงพ่อ
เออใช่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 
ไปกวนเขา
ใส่น้ำเขาไปเบิดละพอใจง่ายให้จี้
ใช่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 
แต่ก่อนมันเป็นสีม่วงเหรอผมน่ะ
ดากไง
ฮะ
ม่วงเทาเหรอ
อุ๊ยมื้อนี้เลาคือใส่อั่นส้งคือจั่งอั่น เอ่อ ยามแท้
มันเปลี่ยนมา มันก็เป็นสี
ฮะ
กางเกงหลวมด้วยนะ
เอ้า
เนี่ย
แม่นบ่
สอง
เกงหลวม
กางเกงยืด
ไม่รวม
เออ
บื้อจ้อยลงติลูกระวังเลย
สี่สิบ
แหงคือแบบ
สี่สิบแปด
สี่สิบห้าจุดเก้า
คุณอ่ะอู้คุณน่ะ
เอาลงอีก
อย่าว่า
ให้มันเหลืออยู่สี่สิบสาม
บริหารร่างกาย
ส่ำนี้ก็พอแล้ว
บ่ได้บริหารเด้บ่ได้กินข้าวหลาย
บ่บ่ได้อันนี้ เอาแต่อั่นกกแขนกับกกขาล่ะ
มันบ่ลง มันบ่ลงค่ะ
ก็พอแล้ว
มันพอดีแล้วขั้นจอยกว่านี้มันสิเหี่ยว อ้วนเอาโอ้เอาจอยลงอีกเนาะ
แม่น
สิจอยแบบไหนเอา
แฮ่งวันหยุดแฮ่งแต่อยู่ดีกินแซ่บ
แม่บีก็ยังหิวก๋วยเตี๋ยวอยู่เมื่อคืนนี่เอา
เบิ่งกล้องยูทูบเบอร์ท่านนี้บ่ต้องให้พี่หมอนแล้วจอยแล้วค่ะสระบืนหึงหาคือเก่า
แต่งโตวบ่ทันสมัย
นี่หยัง บ่มีส่วน บ่มีส่วนมีส่ง
โอ๊ย
แก้วบอกแก้วเขาบ่เจอ
บ่แปมกามี ส่วนลวด
รสนิยมห่างกันเหลือเกิน
ส่วนลวดค่ะ
เออ
ดิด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 
ส่วนส่งบ่
อุ๊ยบ่แม่นแมวเดะนี่
ไปเผลอคนดี
มื้อนี้พ่อนนท์อยู่คือว่าพ่อโจมีแล้วเอาอยู่บ้าน
แม่นจ้ะ
ยังไม่มาใช่ไหม
เขาก็เลยเขาก็เลยมาคนเดียว
เอาแม่บีกักโตพ่อโจกับพ่อนุ่นไว้บ้านแม่บีค้างไว้บ้านเลย
เอา ใช่ว่าไปกรุงเทพ ใช่ว่าไปกรุงเทพ
เออ
ใช่ว่าไปกรุงเทพ
พ่อโจพ่อโจมาแต่เมื่อคืนเนี่ยลูก
พ่อโจมาแต่กรุงเทพ
จะมางานนี่แหละพ่อโจจะมางานนี่แหละแต่ว่าไปแวะติดอันคายอ้ออะไรอะ
พ่อนุ่นดื้อหลายแม่
อุ๊
หนูฟ้าวเกินไปเห
บีค้าง
ย
รอ
เออ เธอไปมุดอะไรมานาง
ค้างไว้เฮียนแล้วพ่อนุ่นดื้อหลาย
คือหยังเกาะ
แล้วคืออึ่งแห้งจังมาแล้ว
แล้วกินอึ่งหลายบ่
อ้าว เออ ไข้ขึ้นคืออึ่ง
ผู้เฒ่าเจะภาพเอาอึ้งมาอีหลี
เออเราบอกมาแต่เช้ามากิน
เป็นแพ็คเลย
แม
อึ่งเด้
่ติ
เพราะว่าซื้อมาให้อุ๋งอิงมาอุ๋งอิงมากินต้มอึ่ง
อืม
อึ่งกับอึ่งไข่
ไปแต่แม่บ่แม่นเพิ่นอุ่นไว้ท่าอีกแล้วบ่
เขาก็สิได้กินน้ำลูกนี่ล่ะ
พายันเขาออกงานเลยเด้
เออ ฮะ
เอ้า
พายันเขาออกงานแล้ว
อันนั้นคืออิหยังน่ะ
เออพะยะไสวะ
พายันคำฝน
พะยะ
อืม
มาเด้อพี่น้องนะคะ วันนี้อยู่ที่ โรงเรียนบ้านวังม่วงนะคะ
เอาไม่เห็นอีหยัง
ไส อ้าว โอ๊ย
เขาตกเลยเด้นิยมรุ่นโบกพัดโบก
จัก
วัดคนนี้จ้ะ
ปิด
แต่ว่า
โอ้ยมือนั่น
ฝน
นำทางมาอะตกมาตลอดเลยก้อนฮอดอะ
น่ะ มือที่ว่า ที่ต้มหลายๆน่ะลาละเต้นบ่ได้แม่บ่จ่อยแฮง
ไปหา อุ๊ย มึน ติงแรงก็บ่ได้ คือจั่งสิไปคุบกบนี่ล่ะ ย่องไปคือจั่งอิหยังนี่เว้ย อุ๊ย ป๊าดเบิ่ง มี ไปแหมแจม <laughs> มี ไปแหมแจม เอ่อ มื้อนี้มี เอ่อ
ป๊าดนายแบบไหมอันนี้นางแบบ
เทิงอิหยังก่อนนะ อัน อัน
มึงนางแบบ
เอ่อ สิเล่นบุญบั้งไฟ
ระวังคุกนะลูก
เออ
ป๊าดล่ะ
อือฮึ
ป๊าด
อุ๊ย
พี่หมอนเฮากลับไปเรียนหนังสือปะ
อืม
พี่หมอนค่อยเป็นคู่น่ะเป็นตาย่านเด้
แล้วก็เป็นครู
ครูหยัง
อยากให้เรากลับไปเป็น
ครูต่วย
ครูถ้วย
คู่เถอะ
ว้ายกี่แตก ไม่ดำเลยค่ะ เหลืองเลยค่ะ
อ้าว สีอันนั้นออก แน่ <laughs> ว้าย
พ่อการใช้คนลุกเลย
แล้วพี่อุ้มพิมชอบใส่สีขาวไง
เออ
ศาสตร์ศาสตร์บ่เปียกได้แต่ว่าขี้ตมสอดขึ้นมา
<laughs>
ปากแหลมอะ บ่เป็นหยังดอกเด่นดี
อย่ากอด
มันเด่นดี
ฝนหยุดแล้วค่ะ มาเลยเลยค่ะมื้อนี้เอาอยู่ใส่เกาะมื้อเนี่ย
ฮะ
เอาอยู่ใส่เกาะ
เราอยู่บ้านวังม่วง
อ๋อบ้านวังม่วงค่ะ
เออหนองหนองโพนงามอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิค่ะ
อำเภอ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ค่ะเบื้อง
ถีบดิฉัน
อิหยังก็พระเอกวัดศิวดลเราจะไปเกษตรวิสัย
เขาด้วย
เขาว่าอย่างนี้เขาว่าอย่างนี้ทำไมผมแปมอัน
สถานที่
อันพี่ละมุนนีมากค่ะ
กว้างขวาง
พี่ไปผ่าตัดแล้วก็ฉีดฮอร์โมนที่ไหนคะมาสั่น
สนามหญ้า
พี่เทคฮอร์โมนยังไงคะทำไมพี่
ว้าย
เออ
เหมือนผู้หญิงจังเ
โก
อิหยังตาปู
ลย
ทำไมเหมือนบุกกะเสียงมันเดะมันเป็นแหบๆแหม
ตาขอบตาคือดำเถอะพ่อพ่อเบิ่งขอบตาดำดำ
บอกตาทนดอกอัญชัน
เดี๋ยว
อันนี้แต่งเราบอก
โอ๊ยบ่แม่นดอกขุมตามันเลิกมันแหล่
เดี๋ยว
เดี๋ยว อันนี้แต่งหน้าเราบอก
บอกตาทนดอกอัญชัน
บอมือนั่น
มันบ่นอนหลับ มันบ่หลับบ่นอน
บอกตาพ้นผีบอก
เออ
มือนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดอกกันใจจะเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหันหันทางพุ่นหันทางหันทางพูน
เดี๋ยว ตามันยังคือปอบไม่หัน
เป็นกรอบหนาเลยแหม่อันนี้ shading บอก
ไม่ได้เสียดิ้งร้องผมมันหลอกพี่หลีร้องผมมันหลอก
ยายไล่เมียสู
ยังคือประเทศในน้ำคนหลอก
ยายไล่
นี่นั่น
เอาหมวกให้ใส่
เลยว่าอีหล่าอย่าลงร่องผืนสิบ่งามก็บอก
ลงมาได้ตาแหล
เดี๋ยวมันแนมเบิ่งมันยังบ่รู้เด้
เอาหมวกให้ใส่ซะนำผากเลิกออกมือเขาจีบ้านหลันเล่นตลกพี่ทีมไม่ได้ตลกได้มันออกอีหลี
แต่งหน้าบักงามนึงเนาะลูกเจ้าแหม่
โอ้ย
เจ้าก็เบิ่งลูกเจ้าแหน่อาการใช้
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
แต่เล่ากับบ้าหลายอยู่
ว่า
ว่าหลายผู้ให้
เลยว่าเบิ่งลูกเบิ่งเต้า
เมื่อกี้จะขอยก็เอาโตวบลอด
ปันกันแล้วแยกย้ายกันเด้อบัดนี้นี่บ่
เอ้า คือตัด คลิปหลากับมันสิหอดจังนาทีนี่
มึงถามพ่อมึงเบิ่ง
โอ้ยแม่ข่อยเอ้ย
นี่เราหมวกใบนี้ละเลิก
โอ้ยดำเบิดล่ะพี่ปอมแปมพี่พี่พี่อันดำดำนี่ร่องพื้นปอมแปมบ่อยู่หัว
แต่ร้องปืนออก
เนี่ย
ได้ค่ะคุณพี่ได้ค่ะ
ไปเปลี่ยนกางเกงใหม่แล้วค่ะ
โอ้ยขออนุญาตซูมพี่อุ้มอิ่ม
ไปแล้วบุนะจะได้ตัวจะได้ตัวแต่ตัวมาบางอย่างหล่อ
แต่งตัวมาบักยาง
เออ
คือ
โกรู
คือผีเนี่ยฮะข้ามด่วนครับทุกคนพวกนี้ขี้ใส่ส่ง โอ้
เอาล่ะรอดได้พี่ปอมแปม
โอ๊ย
เอา
เรื่องแกล้งคนนี่เนาะเลาได้สามแกล้งพู้นน่ะ
กล้องลำเอียงนะคะทุกคนค่ะ มันไม่จริง เธอเธอสามารถเครื่องเดียว
เครื่องสำอางที่มัน
ใช่
โทร
เครื่องนั้นไม่มีไอ้นั่น
ศัพท์หล้า
แม่บีพี่หมอนยืมโทรศัพท์ถ่ายภาพนิ่ง
ดูดูเอาถ่ายไหม
เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ
ขาพอ
สวัสดีค่ะ